คุณแม่สุภาพสวีรัตน์สวัสดีครับคุณแม่สุภาพ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เฮ็ดอีหยังล่ะเนี่ย
อันนี้คือคุณแม่สิแกงสมสายบัวค่ะ
โอ้ป้า
เนี่ย อันนี้เป็นปลาทูแกงใส่ปลาทูแล้วก็จะมีปลาชะลอนโต
โอ้
ปลาชะลอนโตด้วย จะใส่ตัว
ปลาช่อนโต
ปลาชะลอนโตอันนั้นมันเป็นฝานฝาน อันนี้คือเฮาจำเป็นกระสาย
โอ้ แม่สายบัวนี่ได้มาสิ
สายบัวข้าเจ้านี่อันข้าเจ้าเอามาตั้งแต่นี่อยุคเทียนอยู่ข้างกันข้าเจ้าเอามา ข้าเจ้ามาให้อันนั้นสิแกงค่ะเด้
อันนี้คือลวกก่อนแล้วบ่นี่
อ่า
สูตรแม่สุภาพ
วิธีทำก็คือเข้าลวกก่อนมันจังบ่แหล่
เออ
เข้าลวกแล้วเฮาก็มาแช่น้ำแล้วเฮาก็ปั้นจืดๆไว้จังซี่ถ้าเฮาแกงเลยมันจะแหล่
ครับ แล้วกานี่ก็คือ
ตำ
เครื่องเทศเครื่องแกง
เครื่องเทศมีพริกมีตะไคร้มีหอมแดงมีขิงกระชายมีกระเทียม
ปลาทู แม่ปลาทู
ตะไคร้ใบมะกรูด
อ่า
โขลกใส่กัน แล้วก็ใส่พริกแกงน้ำ
นี่คือเครื่องเทศ
ใส่พริกแกงด้วย
เห็นบ่ดังอยู่ว่อนๆอยู่นี่ ได้ยินบ่สร้าง
นั่น อันนี้คือปลาชะลอนโต
อ๋อปลาช่อน
โอ้
<laughs> ปลาฉลอน
ปลาคอใหญ่ ได้มาใส่ล่ะ
นี่ใส่ฝานฝานซื้อหมู่บ้านนี่ซื้อแล้วก็เฮ็ดแช่ตู้ไว้ วันนี้อันแจกแล้วก็สิแจกพี่แจกน้องแจกลูกแจกหลานไปพูดละ20 บาท
มื้อนี้พ่อลุงแม่ป้าเอาอาน้องอีแม่
เดี๋ยวหม้อกำลังเดือดถ้าหม้อเดือดแล้วก็จะใส่อันนี้ด้วย
มาเล่นอยู่บ้านมีสุภัตตา คุณแม่ก็มาทำอาหาร
เห็นไหมนี่เห็นไหมนี่ ก็ต้องออกมาเพราะว่าเพราะได้มีหมูมีหยังได้กินข้าวกินน้ำ นั่น ถ้าหม้อเดือดแล้วก็ใส่ไปเลย ใส่พริกแกงก็ใส่ปลาทู
อ่า
นั่น เห็นป่ะน่ะ ใส่ปลาทูคือแกงส้มอ่ะเขาเรียกแกงส้ม แกงส้มสายบัว
เอาแม่แกงส้มนี่เขาไม่ได้ใส่ส้มเป็นลูกใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่
อ๋อคนละอย่างวะโอ้ยช้างก็เข้าใจคนละอย่างเนาะ
มันคนละส้มมันคนละส้ม คนละส้ม
บ้านแปะมึงเลยช้างเลยจริง
อ๋อ
แกงส้มเอาลูกส้มใส่ เขาเรียก
นี่ นี่เห็นไหมนี่
อ๋อ
เนี่ยมันจะน่ากินถ้าใส่พริกแกงแล้วก็โขลกใส่กัน
ปาดโอ้ยสีสันมาแล้วสีสันมาแล้วนี่
นั่นแล้วเราก็จะปรุงถ้าเดือดเดือดแล้วเราก็จะปรุง
โอ้มันคือข้าวปุ้นแม่มันคล้ายข้าวปุ้นมันเครื่องเทศมัน
ใช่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  แล้วเราก็จะใส่มะขามเปียกแล้วก็ใส่น้ำปลาร้าใส่
จ้า
เครื่องทั้งหมดนั่นแหละ เนี่ยให้มันเดือด เดือดก่อน เดี๋ยวนะ เครื่องปรุงมันก็จะมีอันนี้
ติดตามบ่อย
อันนี้คือน้ำตาล อันนี้คือ ปลาร้าแซ่บปากแดงขาดไม่ได้ แล้วก็แป้งนัว แป้งนัว
แป้งนัว
แป้งนัวนะคะ
ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อย
ใช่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 นี่ นั่น อันนี้คือน้ำตาลขาดแล้วนั่นนั่นเดี๋ยวต้องใส่ไอ้นี้ก่อน อะไรนะเขาเรียก มะขามเปียกใส่มะขาม
เปียกในกระปุก เห็นไหมนั่นแหละมะขามเปียก
น้ำเปียก นี่ค่ะ ใส่เป็นปั้นเลยพี่น้อง
เปิดเนี่ย น่า
เราใส่เยอะเพราะว่าเราทำหม้อใหญ่ไง เราทำหม้อใหญ่
ครับ
นี่ ใส่แค่นี้ก่อน ถ้ามันไม่พอไม่เปรี้ยวเราค่อยใส่ใหม่
อ๋อถ้าเราไม่เปรี้ยวเราใส่เพิ่มได้
ใช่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 
อ๋อ
แล้วก็ตามไปด้วยเราจะปรุงทีละอย่าง
ครับ
ตำหุ้งโอ้เบิดเลยดีมันนี่ปิดร้านแล้ว
ปรุงทีละอย่าง
ขายดี
ปรุงทีละอย่าง
อันนั้นแม่ถือคืออะไร
อันนี้คือ
แป้งนัว
แป้ง
แป้งนัว
ใช่
โอ้ใส่น้อยใส่น้อยใส่หลายใส่หลาย
ใช่นะเดี๋ยวได้ควันไฟจะมาครับ
โอ้ เนี่ยพี่น้องโอ้สีสันเป็นตะกินครับป๊าด
อันนี้คือแป้งนัวนะคะใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อย นี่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 
สูตรแม่สุภาพบ่ต้องห่วงครับเรื่องเฮ็ดอาหารเสน่ห์ป้ายเจ้าวัก
นี่
นะครับ
แล้วก็
หัดให้ลูกไส้เฮ็ดเป็นทุกคนครับ
อันนี้คือน้ำตาล แล้วก็
ปลาร้าแซ่บปากแดง
แซ่บปากแดงค่ะ
ใส่หยังก็แซ่บ
อร่อยค่ะอร่อย
แซ่บปากแดง
ต้องใส่ คือหม้อใหญ่มื้อเช้านี่ก็แกงเห็ดเผาะนะ
เอาพยาบาลเอาไม่ดีเดียวพยาบาล
นั่น อย่างน้อยก็ต้อง2 ทัพพีนะคะ
ครับเพราะว่าหม้อใหญ่เนาะ
หม้อใหญ่จ้า นั่น ถ้าไม่พอเราก็ใส่อีกค่ะ หม้อใหญ่ ตามปริมาณของเยอะของน้อยของมาก อันนี้ก็คือน้ำตาล
น้ำตาลมาแล้ว
น้ำตาล ถ้าบ้านเราก็จะชอบ นัวแล้วก็หวานนิดนึงใช่ไหม
ครับ
เปรี้ยวนิดนึง
ครับ
คุณแม่ชอบเปรี้ยวนิดนึงหวานนิดนึงแต่ถ้ามันธรรมดาอยู่ร้านเนี่ยเขาจะหวานเยอะแล้วก็เปรี้ยวเยอะใช่ไหม
อ๋อ อืม อ๋อนี่คือแม่ใช้สูตรคือหวานอมเปรี้ยว
ใช่โอเค
เปรี้ยวอมหวานหน่อยๆ
ใช่
อ๋อ
นี่คือน้ำตาลจ้า
ครับปลาดีครับพี่น้องสีสันเป็นตะกินขนาดครับ
แต่ยังไม่ได้ใส่เกลือนะ
หิวหิวแล้วครับหิวแล้ว
เราต้องใส่เกลืออีกน้อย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 
คักกระดอคักกระดอ
ใส่เกลือ ทำอะไรก็ต้องใส่เกลือค่ะพี่น้อง อาหารนี่คือขาดเกลือไม่ได้ นี่ค่ะ ประมาณซ้ำนี่
อืม
ประมาณซ้ำนี่
อ่า
น้ำปลาไม่ต้องใส่
หยิบแบบไม่ต้องใหญ่มาก
ใช่
อ่า
นั่น เราก็จะโอเคเราต้องชิมน้ำก่อน
โอ
ถ้าน้ำพอดีเราค่อยเอาไอ้นั่นมาใส่
้
เอาปลาช่อนมาใส่ก่อน
อ๋อ
เราต้องปรุงน้ำให้มันอร่อยก่อน
อื
ปรุงน้ำให้มันอร่อยแล้วค่อยใส่ปลาชะลอนโต
ม ปลาช่อนปลาช่อน <laughs> ปลาชะลอน คุณแม่สุภาพแกเป็นคนอารมณ์ดีครับตลกครับผมติดตลกครับ
ค่ะ
<chuckles> คือ
อื
นาน
มนี่ยังไม่นัวเลย เนี่ยมันหม้อใหญ่มันยังไม่นัวเลยนะ
ใช่ไหมต้องใส่แนวอะไรเพิ่ม
นี่คือแซ่บปากแดงอีก
ปลาสูแซ่บปากแดงต้องใส่ความนัวเข้าไปอีก
แซ่บปากแดงแล้วก็เกลืออีก เรายังไม่เปรี้ยว เนี่ย ประมาณ นั่น เดี๋ยวมันจะรู้ว่ารสชาติแบบไหน
ปลาชะลอนโต
ใช่ใช่แล้วก็เกลืออีกค่ะเกลืออีกนิดนึง
อือฮึ
เพราะว่าเรายังไม่ได้ใส่ผัก
อ๋อแล้วก็เป็นเกลืออีกนิดนึง
ใช่ใช่ใช่
อ่า
เกลือเกลือเกลือ เกลือเกลือนี่ นั่น
อ่า
เดี๋ยว
แล้วก็จะได้ความนัวเพิ่มขึ้นมา
เออใช่ใช่ใช่ ทีนี้ถ้าไม่พอเราก็เพิ่มอีกค่ะ
เพิ่มใช่ไหม
เพราะว่ามันหม้อใหญ่
อืม
เดี๋ยวความเปรี้ยวต้องชิมอีกทีนึง ความเปรี้ยวแล้วก็รสกลมกล่อม ต้องดู
อ่าก่อนจะใส่ปลาชะลอนลงไปนะครับต้องชิมน้ำก่อน
ใช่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 
ว่า
เราต้องทำเผื่อให้มันเข้มข้น เผื่อเราใส่ผักแล้วก็ใส่ชะลอนโตอีก มันจะได้พอดีเลย
อ๋อ ครับ
ถ้าเอาตอนนี้จืดจืดนิดนึงเนี่ยมันจะไม่พอ
อืม
ต้องให้มันเข้มข้น
ใช่เข้มข้น
ใช่
คุณแม่ต้องชิมก่อนนะครับ
ชิมรอบสองจ้ะ มันเปรี้ยวไหมถ้าไม่พอแล้วจะเอาตัวนี้ใส่อีก
อืม
ใส่อีก
อ่าแต่ความนัวพอได้แล้ว
แต่ความนัวต้องหวาน
อือฮึ
ความหวาน หวาน หวานหวานหวานอีกนิดนึง
อ่า
เพราะว่ามันหม้อใหญ่นะคะ
ใช่ครับผม
หม้อใหญ่ เราต้องให้มันเข้มข้นถ้าไม่เข้มข้นมันจะไม่พอดี
นี่น้ำมันเป็นตะกินแล้วครับพี่น้องสีสันฉูดฉาดมากเลยครับผม
นี่ อันนี้ก็จะเอาปลาชะลอนโต
ต่อไปก็เป็นปลาชะลอน
ปลาชะลอน
ปลาช่อน
ปลาชะลอนโตค่ะ
<chuckles> อ่าใส่ลงไปแล้ว
ปลาชะลอนโต
สอง และ สาม
ชะลอนโต
นะ
นั่นเร่งไฟนิดนึง
นี
โอเค
่
ไม่ธรรมดาค่ะถ้าทำหม้อใหญ่เนี่ยถ้าเราไม่รู้จักเผื่อมันจะไม่อร่อยนะ
ครับ
เห็นบอก ใช่ไหม
ใช่ครับแม่
เราต้องเผื่อนะ
นี่ครับผมในคิวต่อไปก็จะเป็นสายบัว
ดูต่อไปเดี๋ยวให้ปลาสุกก่อน
ครับผม
ให้ปลาสุกก่อนแล้วค่อยชิมอีกหนึ่งครั้ง หนึ่ง
ปลาสุกชิมแล้วก็ปรุงอีกนิดนึง
ชิมหนึ่งครั้ง ใช่ถ้ามันพอดีแล้วโอเคแล้วเอานี้ใส่เพราะว่าอันนี้มันสุกแล้วไง
อือฮึ ครับผม
ถ้าเราใส่ตอนนี้มันจะเปื่อย
ใช่
มันจะเปื่อยมันจะ
คือเราใส่ตอนปลาสุกว่าไง
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
เพราะว่าเราใส่แล้วเรา ไม่ทิ้งไว้นานเพราะว่ามันจะเปื่อยโพด
ครับ อ๋อ
นี่มันก็สุกแล้วเนี่ย แต่มันยังไม่ได้เปื่อยเท่าไหร่
ครับ
ถ้าเอาใส่นิดนึงพอประมาณแล้วก็ปิด
คือเราเอามาลวกไม่ให้มันดำนะครับ
น้อยน้อยอีน้อยไปไหนอ่ะ มาทำไอ้ผักอันนี้ให้ด้วย ผักอันผักหยังเกาะ ผักอันนั้นผักอีตู
คุณตู่บอกมีอยู่
ใช่ อีตูผักอีตูอยู่ในนี่ผักอีตูอยู่ในนี่
ผักลุงตู่ ผักลุงตู่
ไหนนะ
นี่
ปลาชะรอน อยู่ในถุงก็นั่นน่ะเอามาหมด
แกงเห็ดอ๋อ
ปลาชะลอนโต
ก็จะเป็นการ ดูปลาครับว่าสุกหรือยังหรือว่ายังไง
ตัดตรงนี้เลยลูกตัดตรงนี้เลยตัดจึ๊ดทีเดียวเลย นะ โอเค มีแค่นี้มีแค่นี้เหรอ แค่นี้เหรอ
เอาเดี๋ยว
เอามาหมดเลย เดี๋ยวให้ปลาสุกก่อนค่อยชิมยังไม่สุกเลยปลา โอเค ให้ปลาสุกก่อนนะปลาชะลอนโตเนี่ยเราต้องให้มันสุกๆก่อน ถ้าสมมุติว่าเราใส่ ผักนางตู่ ตอนสุดท้าย
อ๋อผักนางตู
ใช่
ถ้าเราเรียก
ไม่ใช่ผักลุงตู่นะ
<laughs>
ไม่ใช่ลุงตู่นายก
อ๋อเราเรียกแบบสุภาพคือผักนางตู
ใช่
อ๋อ
ไม่ใช่ลุงตู่นายกนะ
<laughs>
ไม่ใช่ลุงตู่นายกแล้วก็ไม่ใช่ลุงตู่ป้าหน่อย
ก็ไม่ใช่นะ
ใช่
คนละอย่างกันเนาะ
ใช่อันนี้ผักนางตู่
ครับ อ๋อนางตูอ๋อ นี่ครับพี่น้อง
มึงเนอะ
สีสันมาแล้วครับสีสันโอ้ย
ผู้ใดบ่ได้กินแปลว่าผู้นั้นบ่ได้กิน
<laughs>
ผู้ใดบ่ได้กินแปลว่าผู้นั้นบ่ได้กินนะจ๊ะ สิบอกให้จ้ะ เมื่อวานเมื่อก่อนนี้แม่ก็แจงมะรุมสูตรนี้แหละแต่ว่าใส่ปลาทูอร่อยนะอร่อยอร่อยแซ่บ
อ่า นี่คือการชิมครับผมชิมในเมื่อปลาสุกแล้วครับผม
ในเมื่อปลาพอสุกแล้วแต่ยังไม่เปื่อย
ครับ
ถ้าชิมพอดีแล้วก็จะใส่ผักเลยจ้ะ
จ้ะ
คิดว่า ถ้าชอบหวานก็หวานนิดนึง
ครับ
หวานนิดนึง
แต่สำหรับแม่คิดว่าต้องใส่อีกนิดนึงใช่ไหมครับ อ่
แล้วก็ใส่ผักเลยจ้า ว่ามันหม้อใหญ่นะ
ใช่ครับผม
เปรี้ยวไม่ต้องเปรี้ยวเยอะหรอกแม่ไม่ชอบเปรี้ยวเยอะ
อืม
บาดม่วนพาบัดใดมากินละพอเอ้ยแม่เอ้ย
นี่
นั่น
คือการใส่สายบัวแล้วครับพี่น้อง
ใส่สายบัวแต่มันมีน้ำนะ
ครับผม
เราต้องเอาน้ำมันออก
เราก็ต้องปั้นด้วยนะครับ
ใช่ใช่ มันต้องผ่อนไฟสักนิดนึง แบบนี้ก็แกงซุปแล้วกับบ่อึดแต่ผู้สิกินได้บาด อึดแต่ผู้สิกิน ธรรมดาแม่ไม่ชอบปลาหรอกตำใส่เฉยๆ แต่ว่าแม่ชอบผัก มากกว่า ชอบ
อืม
ผักไอ สายบัวเนี่ยแม่ชอบผักสายบัวกว่า ปาด พี่น้องเอ้ยม่วนพาวัดใดมากิน
<laughs>
พูดแล้วพูดแล้วพูดแล้ว แกงเพื่อหมูเพื่อพวกอีหลีตัวนี้กะสิให้ผู้เขาเอามา ให้ผู้เขาเอามาเอาจักถ้วยนึง โอ้ยหัวตาท่าเล็บเดี๋ยวนี้เล็บกูเล็บสิออกเนาะสู เพิ่งทำเล็บมาใหม่ๆ
กินผักบอกกินเล็บ <laughs> คุณแม่บอกถ้าตักโดนเล็บไม่ต้องตกใจนะ
ไม่ธรรมดานะเนี่ยเต็มหม้อพอดีเลยเห็นไหมเนี่ย ถ้าเราเอาผักใส่อีกพอมันเดือดแล้วมันน้ำมันจะออกจากผักอีกเด้ เพราะว่าเราต้องชิมอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
หม้อใหญ่ ป้าดบ่ธรรมดาพี่น้องเอ้ย ม้วนพาวัดใดมากิน เราต้องให้มันนัวปลาร้าเพราะว่าผักมันเยอะ เดี๋ยวถ้าไม่พอก็ใส่ปลาร้าอีกก็ได้ รับรองว่าอร่อยแน่ บ่ธรรมดา จากนาทีแล้ว
14
14 นาทีแล้วเหรอ
ครับเดี๋ยวพอดีเลยใส่ผักเสร็จแล้วก็โอเค
โอเคเลยเนาะเอา15 นาที
ครับผม 15 นาทีตอนนี้14 นาที 26
เอาโอเคโอเค ปิดคลิปเลยจ้ะ แม่มาเบิ่งแกงหยังนี่แม่
มาจ่ายตังค์มาจ่ายตังค์
เป็นตาแซ่บแต่เนาะ
ที่นั่นแหละเอามาถึง
แกงส้ม แกงส้มปลาทูใส่สายบัว มาปวดโพดแต่มดพาบัดใดมากิน มันหลายโพดเนาะ
ขายน้ำ
มันหลายโพด ไม่ได้ขายแจกพี่แจกน้องแม่ ผู้ใดอยากซื้อก็มาซื้อพ่อใหญ่เลื่อมแล้วว่าสิมาซื้อ พ่อใหญ่เลื่อมแล้วว่าสิมาซื้อ แต่ปลาทูแล้วกับปลาชาลอนโต ปลาชาลอนโต3 ตัวพัน อยากรู้หรือเปล่าว่าปลาชาลอนโตแบบไหนอ้าวเดี๋ยวเอาให้ดู เปื่อยซะเนาะเปื่อยซะเนาะ
เอาทัพพีแบบนั้นมา
เปื่อยอีหลีเปื่อยอีหลี นั่น
เอาทัพพีนั่นมาตัก
เปื่อยแล้วเปื่อยแล้ว ปลาชะล่อนตูเปื่อยแล้ว โอ้ย
เอาทัพพีนั่นมาตักทัพพี
บ่ถนัด
เนี่ยจังสี่แม่ภาพคนมันจะบ่เปื่อย
โอเคแม่ 15 นาทีกว่าแล้ว
บ่เละ
เอาโอเคปิดคลิปพี่น้อง คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่คลิปแกงส้ม สายบัวใส่ปลาชะลอนโตกับปลาทู
ปลาช่อน
<laughs> คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่คลิปหน้าจังว่ากันใหม่เนาะค่ะเนาะขอบคุณค่ะสวัสดีจ้าบ๊ายบายไปก่อนพะนะ